ครับต่อมานะครับก็จะเป็นการตั้งค่า font นะครับ หรือว่าตัว อักษรนะครับผม มาที่ตัวโค้ดของเรานะครับ มาที่ตัว src นะครับ แล้วก็มาที่ตัว font นะครับ ซึ่ง เราสามารถนะครับ ก็ไฟล์ font นะครับที่เราต้องการนะครับ มามาวางที่ตัวโฟลเดอร์นี้นะครับ ซึ่ง font นะครับ ที่เรา เอามีนะครับ ก็คือตัวที่ผมมีให้นะครับ ก็จะตามนี้ครับเดี๋ยวผมจะ กดให้ดูนะครับ font ที่มีนะครับ ก็จะมีเป็นตัว font นะครับ อาทิตินะครับ ผมมีใบจามจุรีนะครับ มี ซี เอส นะครับ ประจานนะครับ มี ไอ บี เอ็ม นะครับ มีกนิษนะครับ มีอ่าไมตรีนะครับอ่ามี มิตรนะครับ มีอ่านาโต้แซนไทยนะครับ มี พี ดี นะครับ มีพร้อมสารบัญนะครับ เอส เอฟ ธนบุรีนะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ทาซาดิตนะครับผม อ่าอ่านผิดต้องขอไปด้วยครับ แล้วก็ไตลงนะครับตัวนี้อ่ะ ต่อมานะครับวิธีการ เซต font นะครับ มาที่ตัว ซี เอส เอส นะครับ สำหรับตัวแอดมินนะครับ จะเซต font อยู่ที่ไฟล์อ่า ไฟล์ index นะครับอ่า index นะครับอ่ะ นี่ครับ เราสามารถนะครับมาเซตตัว font นะครับ ที่เราจะใช้ได้ที่ส่วนนี้นะครับ ซึ่ง ตัว font นะครับที่ผมใช้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นตัว font อ่า อ่า เอ เอฟ ธนบุรีนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน font นะครับได้ตามที่เราต้องการ เช่นผมอาจจะเปลี่ยนเป็นตัว ซี เอส ประจานนะครับอ่า ซึ่งอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู font ก่อนนะครับ ตัว เอส เอฟ ธนบุรีนะครับ font ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับอ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัว ซี เอส ประจานนะครับ ก็วางเข้าไปนะครับอ่ากด save ด้วยนะครับ แล้วก็กด refresh ดูนะครับ อ่า ก็จะเปลี่ยนเป็น font นี้นะครับ หรือบางคนนะครับ อาจจะใช้เป็นตัว prompt ใช่ไหมครับ อ่า ตัว prompt นะครับ แล้วก็ นำมาวางนะครับ มา save ด้วยเนาะ แล้วก็กด refresh ดูนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นอ่า prompt มานะครับ แบบนี้นะครับ